สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 5 มิถุนายน 2564 นะครับ พามาเบิ่งกบเข้าแถวพี่น้อง อันนี้ 15 มื้อเด้อพี่น้อง ลูกกบ พู้นอยู่หั่น เห็นบ่พี่น้อง ที่แรกมันเข้าแถวอยู่นี่ล่ะ ผมย่างมาเลยกระโดดหนีนะครับ อยู่ในแพ ใต้แพเต็มครับ อยู่นี่ประมาณ 3,000 ตัวนะพี่น้อง บ่อขนาด 3 คูณ 6 นะครับ 3 คูณ 6 เมตรนะครับ 3,000 ตัว ผมคัดไว้นะครับ มันเป็นกบที่ผมคัดออก มันเป็นตัวใหญ่นะครับ กบใหญ่ กบปกติเขาคัดออกมันนี่ก็ใหญ่สุด แล้วก็ใหญ่กลางเล็กแม่นบ่ล่ะ หรือว่าใหญ่กลางเล็กแล้วก็จิ๋วนะครับ อันนี้คือใหญ่สุดนะครับ มันเก็บออกมาไว้ ได้ประมาณ 3,000 ตัวนี่นะครับ มันเป็นหัวกบนะพี่น้อง ก็ได้เปิดให้พี่น้องเบิ่ง สวยบ่พี่น้อง นี่ บ่ทันได้พอขายดอกพี่น้อง ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ตัวทอ หลุดขวดกระทิงแดงมาอยู่นะครับ สูสีไปขวดกระทิงแดง ขวดเครื่องดื่มกระทิงแดงนะพี่น้อง เรียกว่ามาเบิ่งซื่อๆดอกครับ บ่มีเวียกหยัง เลี้ยงแต่กบนะพี่น้อง มาแต่ขายนะครับ อันนี้มันตัวน้อย มันใหญ่แล้วนะครับ มันกลายขายตัวละบาท 2 บาทแล้วนะครับ ขายเป็นกิโลนะพี่น้อง ก็เลยเอาเก็บไว้นะครับ หรือว่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แบ่งได้อยู่พี่น้อง จักสิราคานี่ ตัวละ 3 บาทได้อยู่พี่น้อง มาคัดเอาเลย เอาตัวใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวจักตัวก็คัดเอานะครับ นี่ อยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่บ้านหนองกระหนวน ตำบลโพนงาม อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ บ่อกบนะครับ ท่านผู้ใดสนใจก็โทรศัพท์มาเลยครับ 096 949 8971 นะครับ 096 949 8971 นั่นเห็นบ่พี่น้อง ก็กลับขึ้นมาแล้วเห็นบ่ ที่แรกเขาโดดลงไปในน้ำพู้น เขาย้านผม มันเขาก็ปรับตัวแล้วขึ้นมาก็เห็นบ่ เริ่มจะขึ้นมาแล้ว มานั่งอยู่แพคือเก่านะครับ เมื่อแพแผ่นนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แพขนาดสำหรับกบใหญ่นะครับ 3 เมตร ส่วน 1 เมตร 50 คูณเมตร 20 นะครับ หมดอยู่หกแพ หกแผ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หกแผ่นพอดี เมตร 20 เมตร 20 เมตร 20 นะครับ กว้างเมตร 20 ยาวเมตร 50 เมตร 50 2 เมตรก็เป็น 3 เมตร 4 เมตร 50 บ่ถึง 5 เมตรตัวนี้ 4 เมตร 50 ตัวนี้พี่น้อง 5 เมตรเท่าไหร่ ความกว้างของนั่น ความกว้างของเงินผานะครับ อาจารย์นนท์เอาผานี่ละให้ ผาเขียวนี่เราให้ เอาไปเป็นสมบัติพะนั้นแล้วว่า ก็เลยมาเลี้ยงกบนี่แหละพี่น้อง อาจารย์นนท์พยัคฆ์นะครับ อันนี้ควายสายเลยพี่น้องนี่ กบหมู่นี่ แข็งแรงดีมากนะครับ กบควายสายเลยนี่ ของก็อายุ 15 มื้อนะครับ นับจากมื้อเอามาจากไอ้ นับมื้อเป็นฮวกนะครับ เริ่มขึ้นขานี่ เริ่มนับ 15 มื้อ ถ้านับขึ้นจริงๆ นี่ 10 มื้อนะครับ ตักขึ้นจริงๆ นี่ 10 มื้อนะครับ นี่ ผมเอามาจากพยัคฆ์มื้อกลางเดือนที่แล้วนะครับ มันก็เลยค่อยใหญ่มาส่ำนี้แหละครับ เอาคลิปนี้ เอาส่ำนี้แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ